ข้างหลังผมฮะ KIHA หนึ่งแปดสาม
อยู่ในตำแหน่งท้องมังกร
เพราะฉะนั้นเป็นท้องมังกรใช่ไหมคะแสดงว่าต้องอุดมสมบูรณ์
ครับ อ่า อ่า
แล้วก็มีความเชื่อว่ามันต้องมีทรัพย์สิน เงินทองมากมายอยู่ในท้องมังกร
ใช่
ก็เลยเป็นที่มาของปู่โสม
แล้วคุณมองเห็นไหมคุณมองเห็นไหม
เห็นเขาบอกว่าเขาเป็นปู่โสมเขาบอกว่าตรงนี้มันคือท้องมังกร
เฝ้าทรัพย์ไว้
ใช่
เจ้าแม่ตะเคียนทองคุณอ๊อฟบอกว่าคุณอ๊อฟเห็นแงะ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 เห็นเจ้าแม่ไหมตอนนี้
ใช่เห็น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 
เจ้าแม่ยืนอยู่ไหน
นู่นแต่เขาไม่ได้ใส่ชุดไทยเขาใส่เป็นชุดจีนกำลังภายในอ่ะ
เอาเหรอไม่ได้ใส่ชุดไทยเหรอเอาจริงเหรอ
เป็นการให้บ้านให้ที่
อ่า
เพราะว่าเป็นการ
ให้ที่อยู่กับสัตว์
ที่เป็นข่าวว่าไปอยู่แล้วเจอเพื่อนบ้านไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยแหละแสดงว่าไม่เคยทำบุญเรื่องของที่อยู่อาศัย
อืม
อ๋อ
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง